ผมขอส่งคำพูดที่มีประชาชนพูดใส่ผมอย่างไม่เกรงใจในวันนี้นะครับเอาประมาณสาระก็คือว่าศักดิ์ศรีไม่ฉลาดนายกขนาดนี้ ยอมให้พรรคอื่นกระทรวงสำคัญไปหมดอยากจะรู้นักว่าไอ้นโยบายที่บอกว่าจะทำเนี่ยทำได้ยังไง หรือจะทำแค่ 10,000 บาทอย่างเดียว เป็นพรรคใหญ่เสียเปล่าไร้ศักดิ์ศรี เหลือแต่กระทรวงจุดๆๆชาวบ้านเขาหวังไว้กับมากถ้าเป็นแกนรัฐบาลเป็นนายกต้องได้กุมกระทรวงหลักถึงจะโชว์ผลงาน กระทรวงเกษตรชาวบ้านเขาไว้ใจเขาถึงลงคะแนนให้เห็นว่าไม่เคยทิ้งชาวไร่ชาวนาไปถึงเป็นอย่างนี้ดูเดือดดูเดือดดูเดือดจะเป็นการต่อรองกันก็ได้นะเพราะก็เป็นสสเนี่ย
ค่ะ
ไลน์กรุ๊ปอ่ะนี่ระวังว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยเขาจะไม่เห็นเราทำอะไรอยู่นะอาจจะเข้าไปบอกหยุดส่งข้อความไปในไลน์กรุ๊ปได้แล้ว
กำลัง
ขณะนี้มี spy เข้ามาเอาของเราไปบอกใครนี่ผมคนอยู่
ไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่ม
น้องไบร์ทสนุกนะอ่านสนุกเนาะ
เป็นอ้างอิงเสียงสะท้อนจากชาวบ้าน
คือมันฉับพลันถ้าเราไปดัดนี่ขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะ หมายถึงชาวบ้านด่า
เหมือนใช่ค่ะเหมือนกับเล่าให้ฟังว่าชาวบ้านพูดใส่หน้าว่าอะไรบ้าง ด้วยถ้อยคำที่ดุเดือด
อ๋อไอ้นี่คือชาวบ้านเขาด่าว่ายังไงก็คัดลอกมาหมดเลย ชาวบ้านเรียกมึงเรียกกูเรียกไอ้โน่นไอ้นี่เป็นคำด่าของชาวบ้าน
ค่ะเหมือนชาวบ้าน
แล้วปรากฏว่าท่านผู้ชม เอาที่เป็นทางการ
ค่ะ
เป็นสสท่านหนึ่งสสเพื่อไทยนะ ผมหมดแรงหมดกำลังใจพอได้ยินแบบนี้ไอ้ที่เสียงชาวบ้านด่า เพราะคนที่พูดเป็นคนที่รักผม รักพรรคเพื่อไทยอย่างมาก ผมทราบดีว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคนที่พูดกับผมคนนี้เป็นอย่างไร เขาไม่ยอมให้ใครพูดถึงผมพูดดูถูกผมและพรรคเพื่อไทย เขาพูดปกป้องและอธิบายด้วยเหตุผลต่างๆจนคนฟังนั้นคล้อยตามมาตลอด แต่วันนี้ คนที่รักผมรักพรรคเพื่อไทยอย่างสุดหัวใจมาตลอด มาพูดแบบนี้แล้ว เลือกตั้งสสสมัยหน้าผมจะรอดเหรอ และผมมั่นใจว่าคน100-200 คนที่จุดๆๆพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ ผมเชื่ออย่างสนิทใจว่าคนที่อำเภออื่นจังหวัดอื่นก็คงคิดไม่ต่างกันฉะนั้นคำพูดที่มีคนปรามาสไว้ว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งสสสมัยหน้าก็คงไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยแล้วครับ ท่านผู้บริหารพรรคทุกท่านครับ คำพูดที่ชาวบ้านพูดกับผมวันนี้ประโยคหนึ่งนั่นก็คือ หรือว่าพรรคเพื่อไทยจะจบเพียงเท่านี้ใช่ไหม ทำให้ผมเริ่มมีความคิดคล้อยตามหรือจะเป็นจริงอย่างที่ชาวบ้านคนนี้พูด ถ้าเป็นแบบนี้แล้วพรรคเพื่อไทยจะไม่สงสารสสในพรรคบ้างเหรอ จะไม่สงสารสสในพรรคบ้างหรือครับ
อืม
หรือจะต้องมาจบชีวิตทางการเมืองเช่นนี้ มันโหดร้ายเกินไปหรือไม่ มันทำร้ายจิตใจกันมากเหลือเกิน พวกเราทุกคนไม่มีใครไม่เจ็บตัวจากการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะการต่อสู้รุนแรงกว่าทุกครั้ง ถ้าเป็นเช่นนี้ ในอนาคตถ้ามีสสในพรรคเพื่อไทยคิดเอาตัวรอดอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงพรรคเพื่อไทย ผมขอถามว่ารัฐบาลจะอยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งหรือ ฝากผู้บริหารพรรคคิดว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้ จะปล่อยไปแบบนี้โดยไม่สนใจความเห็นสสที่ร่วมต่อสู้กันมา หรือพรรคคิดว่าพวกสสนั้นไม่กล้าที่จะค่อนรัฐบาลของพรรคตัวเอง อย่าลืมสุภาษิตที่ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก ประเด็นเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความไม่พอใจของสสบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
บางคน ไม่พอใจกับการที่พรรคเพื่อไทยที่เขารักและสังกัดไปยอมพรรคอื่น
ค่ะ
จนไม่เหลือศักดิ์ศรีของการเป็นพรรคแกนนำเอา